คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ อ่านโดยวารีสุทธกร
เมื่อพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกของการเป็นขึ้นจากความตาย ศักดิ์ศรีนี้ก็มาถึงคุณด้วย แต่ว่าจะเป็นไปตามลำดับ คือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรก แล้วภายหลังก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์เมื่อพระองค์เสด็จมา จากพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 23 ความทุกข์ทรมานแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าที่พระองค์ทรงแบกไว้นั้น มีเพียงพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่ทรงกระทำได้ และทรงกระทำสำเร็จตามที่ทรงตรัสไว้ในคำสุดท้ายว่าสำเร็จแล้ว หมายความว่าศัตรูตัวสุดท้ายคือความตายและบึงไฟนรก ซึ่งซาตานเตรียมไว้สำหรับมนุษย์ทุกคนนั้นบัดนี้มารซาตานได้หมดสิ้นพิษสงของมันลงแล้ว โดยการที่พระเยซูคริสต์ทรงรับโทษบาปแทนมนุษยชาติทั้งปวงบนไม้กางเขนในครั้งนั้นเพียงครั้งเดียว เพราะพระองค์ทรงจ่ายหนี้ของการลงโทษที่มีต่อมนุษย์ทั้งปวงไว้ที่พระกายของพระองค์เองแล้ว วันนี้พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว และทรงเป็นอมตะพระเจ้าได้ยกพระเยซูขึ้นสูงสุดเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง พระเยซูทรงเป็นผลแรกหรือต้นแบบ ทรงเป็นผลแรกของชัยชนะเหนือความบาป ซึ่งเราทุกคนสามารถเชื่อและหวังและพึ่งพาและเข้าอยู่ในความรอดของพระองค์ได้ตลอดกาล วันหนึ่ง เราทั้งหลายก็จะได้เป็นขึ้นจากความตายเหมือนกับที่พระองค์ทรงเป็นด้วย เพราะการลงโทษจะไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ จากพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 1 และรับการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราให้เป็นกายอมตะนิรันดร์เหมือนกับพระองค์ด้วยเช่นกัน คำอธิษฐานทูลขอ พระเจ้าพระบิดา ลูกโมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงให้พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เป็นผลแรก ผู้แรกของการฟื้นคืนพระชนชีพ ทำให้ลูกมั่นใจว่าทุกชีวิตที่เชื่อในพระองค์ก็จะเป็นขึ้นมาจากความตาย หรือรับการเปลี่ยนแปลงกายใหม่ในวันที่พระองค์เสด็จมาอย่างแน่นอน ขอพระองค์โปรดประทานกำลังให้ลูกบอกเล่าความจริงนี้ไปยังผู้คนอื่นๆ ให้มาถึงความรักของพระองค์ด้วย ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน บทความจากศาสนาจารย์ดร.สมหมาย แสงสว่างสัจกุล